ผมสิริพงษ์นวลชวีครับอายุ53ปี เป็นคนติดตามมาครับมาติดตามคุณพ่อคุณแม่มาก็มาดูแล2คน ก็แกก็บอกว่าให้มา เป็นเพื่อนดูอยู่ด้วยครับคุณพ่อคุณแม่นี่เป็น FC คุณหมอสันเลย จากที่ผมก็ไม่เคยได้สนใจแนวนี้เลยนะครับก็ คุณพ่อคุณแม่ชอบทางนี้เราก็ต้องซึมซับไปกับท่าน ผมก็ว่ามันก็เป็นแนวทางที่ดีนะเพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตไม่ได้สนใจทางธรรมชาติเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาดูสัมผัสแล้วมันก็ควรจะมาทางนี้เพื่อสุขภาพเราจริงๆนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาหารนะครับอาหารนี่เป็นหลักเลยที่ได้ความรู้จากตรงนี้ อาหารมีส่วนสำคัญมากก็ ถ้าเราไม่ประมาทในการเลือกรับประทานนะครับผมว่าระยะยาวเนี่ยจะมีผลดีเลย ประทับใจผู้เข้าร่วมนะครับทุกคนก็รู้สึกว่าทุกคนมาเพื่อ เรียนรู้แล้วก็เจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนเลยสถานที่ก็ดีดีครับอยู่กับธรรมชาติไม่รู้จะติอะไรครับดีดีจริงๆ ผมนี่ไม่ได้ชอบทางสายอาหารทางด้านนี้เลยจริงๆแต่พอได้สัมผัสนะครับทานได้อร่อย อร่อยแต่ ในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงว่าชั่งน้ำหนักดูกับสุขภาพที่ได้เนี่ยผมว่าคุ้มนะก็ทานได้ทานไปแล้วก็ประทับใจว่า มันก็มีแต่ของดีๆนะ ผมว่า แคมป์เนี่ยก็สอนครบทุกเรื่องนะครับในการที่เราจะ ดูอะไรเริ่ม1 2 3 4เลยคือถ้าเราจะศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ครอบคลุมมาที่นี่ก็จะมีเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเรื่องจิตใจเรื่อง สมาธิอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็พอถึงเวลากลับไปบ้านเนี่ย ก็น่า จะประยุกต์ในสิ่งที่ ใช้ได้ในแต่ละบุคคลนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาก็น่าจะครบนะครับ